โอ้ เหลือนี่นะกองกระพูนอยู่เนี่ย
จอก
เร็วนะ
เขาอยู่เหลาเหลาหมดหมด
ฮะ โอ้นกกระจอก คือจังได้หลายแท้เนาะ
คุบเอาเหลา
โอ้เสื้อเรดาร์บ่ โอ้
เฮาเหลาแล้วมันอ่อนไม่ได้เรียกกระฮัดประตูก็คุบ
มันเข้ากับหมด
มึงพี่น้องนี่ นกกระจอกครับพี่น้อง <laughs> เฮาเหลาหัวหน้าคำพี่ เพิ่นเลยสู้เดียวไปกลางเรดาร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ ปิ้งนกกระจอกครับพี่น้องนกกระจอก บ้านเฮานี่ละ นายพรานหนังสติ๊กครับ หัวหน้าแดนเพิ่นก็มาเด้ โอ้สวัสดีครับหัวหน้าแดนครับสวัสดีครับหัวหน้าแดนหัวหน้าแรพเตอร์ครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่
ว่าแข็งแรง
เกี่ยวมาเกาะ
เนี่ยโอ้ยลืมเอามาก่อน
ว้า ลงเอาเก่งเป็นทีม เก่งเป็นทีม
หัวหน้าคำพี่ครับพี่น้องครับ
สิเหรอ
นี่ ทีมกองใส่ไก่
ฮะ
ทีมกองใส่ไก่
ทีมเท่า
เขาว่าทีม
โอ้สวัสดีครับหัวหน้าคำพี่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้ วันนี้คือหมานแท้วะ
เฮ้ย
มาล่างมือเตื้อเดียวครับพี่น้อง มามื้อนี้สามปิง
ไอ้พัน
นายพรานหนังสติ๊ก
ไอ้พริกนี่เอาคุบเอา
นี่มันไปเสื้อเรดาร์ครับพี่น้อง นกกระจอกเฮาเหลาไปกินข้าวเกือบเบิด
หลายถุงเนาะ
เก็บ
ก็เลย
ยังมากินอยู่กับ จัดการมันกินมัน
ตัดวงจรมันแน่ครับพี่น้องลายๆกันไม่ดี
ยามบ้านเขาว่าน
แผลไข้หวัดนก
เดี๋ยวไปเอา
ไข้หวัดนกใส่ พันธุ์ใหม่
เอามาเกาะบ่ไปเก็บมาเกาะบ่
มันโหยแล้วก็เก่งเป็นทีม
มีท่านโหย ยังอยู่แล้วมาป่าย
เหียมได้ ลูกคนหวานก็ แล้วตัวเนี่ยเริ่มว้ายไฟหมดเลย
วันนี้มาเยี่ยมมายามหัวหน้าคัมภีร์ครับพี่น้อง หัวหน้าแรพเตอร์เพิ่น เอ็นเลือกกินหนูนะ เอ็นเลือกกิน
ผักก้อย
ก้อย
แห้วไม่ดี
ก้อยนกเลยพี่น้องมันละคือก้อยกระป๋อมนะมาเป็นอันนี้
แห้วไม่ดีก็เลยมา ผักก้อยกิน
แต่ว่ามีได้มะม่วงเนาะ แค่ได้มะม่วงกับแต่กาดนี่เนาะ
งอนยามมะม่วง
มะม่วงได้การ
ก้อยนกกระจอกครับพี่น้องมื้อนี้
ไม่ใช่มะม่วงกะ
หัวหน้าคัมภีร์เพิ่นเฮ็ดสุกินครับ
มะนาว
ใส่มะนาวแทนก็ได้บ่ ถ้าซิมน้ำเดียวครับพี่น้องครับ สูตรหัวหน้าคำภีร์เพิ่น
นะ
นี่แม่นเก่งเท่าเอ็ดบั้งไฟได้พี่น้อง
อยู่เฮ็ดกินเป็นหมด
เอ็ดแนวอยู่ในกินกับคักครับพี่น้อง นี่เพิ่นได้
ในพัน
สูตรเด็ดเพิ่นว่า
ในพันอย่างสุด
ก้อยนกกระจอกสู้กินเพิ่นว่า กระดานคัดเขาปีมันเนาะเพิ่นว่า มีเสื้อปีก็ได้นะ
เสื้อปี ว่าคัด
ก้อยนกจอกครับพี่น้อง สูตร มันละแซ่บ ซ้ำก้อยกระป๋อมบ่พี่น้องมื้อนี้แหละทดลองซิมเบิ่งครับ
แค่เย็ด แค่เย็ดหลายมีแซ่บแค่เย็ดผู้ดีแซ่บ
มื้อนี้
เย็ดหลาย
เฮ็ดพอดีพอดีพอดีขึ้นฮอดบ่
ฮอด ดีขึ้นฮอดตำซะก่อน
โอ้มาสับแล้วก็ตำ สูตรเดียวครับพี่น้องก้อยกระป๋อม
นี่เหี่ยวเด้
มีแต่เสื้อข้าวโพดคือก้อยกระป๋อมบ่
เสื้อคือเดียว
เสื้อคือเดียวบ่
เออ
โอ้ ฮะ มาลองเบิ่งครับพี่น้อง
ว่า
นะ
เห็นรถไฟ
โอ้ยไปเลย
วายวะ ไปคือพาเดี๋ยวลอยไปวันนี้ก็ว่าเราไปก็แรงมา
จักสนีจักสนีคนมีชู้ ไปนั่งอยู่หันผู้เดียวชู้มันกะ ไหลลิ้นๆมาเขาจะเอามัน
มีได้หนาวก็เราได้คืนนี้เนาะ
มีหนาวเด้
อากาศพอดี
มันเย็น หนาวแต่มัน
เหมาะลงเมื่อคืนนี้นะ ไปนอนอยู่โรงน้ำตาลนะ
นี่พัก
กระจกรถ
พักเถิมเนี่ยพูดภาษาไทยกับว่าพักเถิม
น้ำไหล
ภาษาลาวเขาว่าพักเลย
สะระแหน่
นี่นะ บ่ สะระแหน่บ่
แม่น
ห่วยเอาไปคือห้องพักเถิม
ภาษาผู้ไทย
บ่ นี่พักหนาม บายกันระวังนะมันบาดมือ
เล่าพักเถิมอยู่ว่า ฮะ
สะระแหน่
ไปเข้าฟังผิดสปปเฮาพุ่นแล้วพักเถิม
โอ้ เล่าอยู่ว่าพักเถิมบ่
พักเถิม
ฮะ
เลิกแล้ว
สปปลาวเฮาพุ่นกับพักเถิม ไทย
พักเสริมพักเถิมเขาว่า
บ้านปู่โทนยาโทน ก็ ปึ๊บมือ ปึ๊บ
เมื่อน้ำเนี่ยเจออยู่
เหนื่อย ชึบ เจ็บจอดจอดจังหน่อย เพื่อบ่ผงโน ผงโนจังหน่อยเนาะ
โอ้ยคุเสือตังกวนก็แซ่บ <laughs> มีจี้ซ่องก็แซ่บ
โง่
ตั้งเฮงซื้อก็แซ่บเลยครับ
เพราะว่าผงนัวผงแซ่บผงนัว
อ่า
นี่แหละ มะนาวมะนาวมะนาว
ซิมมึงก่อน
มันจะได้สม
บ่
นี่
ได้อยุติมะนาว
ได้นี่
เมื่อกี้พูดก็ได้
มะนาว
เขาปล่อยมือเลยนี่เนาะ
บ้านนี้
ลองคือว่าสองมือคือท่านได้ปิดนี่โอ้ประหยัดน้ำเนี่ยนี่
มือแรงก็ปิดแล้ว
งาคนละ
โอ้ ป้องเตือนก็เดียวเขาห้องเขาถม
องเตอร์กับปล่อยเลยปิดแล้ว
พอถมมือเหลือสัก
ถมสิเหรอ
โอ้ ว่ามันหาดเอารถ เรือดินไปถม
แกเลยนี่แกเสเลยนี่ ฮะ ใบผักเถิมจระเน่พึก
คาดแถวเลยหน้า
พึก
หน้าเพื่อนนี่นาลี
บ่
เราแล้วสัก
ถือมาถือมา
เดี๋ยวของซอย
ที่ต้องซื้อน้ำปลาเนาะ ซื้อเสือ พึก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 อ๋อ มีเข้ม รู้กองซอยบ่ ว่า บ่ ได้เลย
ใช่บ่
โอ้ย
ฮะ
แบบ
พี่น้อง
โอ้ย
สาวไปเลยพี่น้องพี่น้องสาวไปเลย ได้ได้สิได้
ต้องลาวบ่
พี่น้อง
สาวฟังลาวบ่ กราบสวัสดีพี่น้อง ทั่วโลกครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official เด้อ มื้อนี้มากินก้อยนกครับพี่น้อง <laughs> สูตรเดียวกับก้อยกระป๋อมครับพี่น้องมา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 
เดี๋ยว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 
เหลืออีก
ลืมกระเทียมลืมกระเทียม
ว้าย
ลืมยาดม
กลับน้ำหลังกลับน้ำหลัง
นี่
ซอยมาห้วยเลย
โอ้ขาดอยู่นี่
เจียวกับเจียวมาเกาะได้พี่น้องเลย
เป็นสมุนไพร
เหลือเจียวห่อบัดขึ้นมา
เป็นสมุนไพรเด้
เจียวมาเกาะครับพี่น้องเจียวมาเกาะครับ
เสื้อน้อยแข็งน้อยเสื้อลายแข็งลายเอ้าปล้น
เอ้ย
กระเทียมมันเนี่ยสมุนไพร
ของแซ่บอีสานครับพี่น้องครับมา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 
ไอ้นักไปกว้าง
มาเกาะเจ้ามาเกาะได้
งั้น
ให้มันหน่อยมัน
เออไปเป็นยันของมีเสือนี่ มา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 ลงกว้างๆสุดเอ้า เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องเลย
ผมแซ่บอีสาน
เก็บแต่อายุยืนยาวเลยครับพี่น้อง
สลี่ เป็นไม่ได้เหี่ยวยำก็เอามีดมานำ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำบ่าวดมได้
ผักครับงาม
หัวหน้าแรปเตอร์พร้อมมึงเนี่ยผักเพิ่นกู้เองครับพี่น้อง
ผู้ไร้ปลอดสารเนี่ย
ปลอดสารพิษ
มึงเนี่ยมันงามโพดจนมีตังค์จนนอน
นี่พี่น้อง
เด้อเด้อเด้อ
นะนี่
มันจะมีตังค์
เป็นแต่แซ่บเลย
งาม
โอ้โห
โอ้ติดเข้าเขาก็เอา กางเกงในมาห้องคือ
มามาพี่น้องมา
กินเยอะกว่า ก้อยกับผัก
มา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  มาอุ้ย
ไม่ถึงเฮาเดี๋ยว
หัวหน้าแดนกับ
แล้วมีแห้งเลย เขา
มาพี่น้องมากินข้าวนำทีมงาน หัวหน้าคำภีร์แล้วก็หัวหน้าแดนหัวหน้าแรพเตอร์เพิ่นแล้วก็นำบ่าวดมลูกดกครับ มามาทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวน้ำเดียว
มากินข้าวน้ำเดียวครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขออนุญาตกินข้าวก่อน
ครับ
มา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  สวัสดีครับ
ผมได้เตรียมมาเกาะ ว้า
ดี